เราจะพาเพื่อนๆไปเข้าครัวกันนะครับ พร้อมกับเมนูอาหารที่รสแซ่บ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ชอบนะครับ ทำไม่ยากครับเมนูนี้
ตรงนี้ มันจะทำให้เรา กินหลากหลายมากขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ เราก็พาเพื่อนๆไปชิมเมนูอาหารพร้อมกับโปรโมชั่นโดนๆนะครับ แต่วันนี้พิเศษยิ่งกว่านั้นนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปเข้าครัวกันนะครับ พร้อมกับเมนูอาหารที่รสแซ่บจัดจ้านนะครับ นั่นก็คือวันนี้เราจะพาไปดูวิธีการทำตำแตงนั่นเอง ซึ่งรสชาติก็แซ่บอร่อยเผ็ดลิ้นของเรานะครับ แล้วก็วิธีการทำจะเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นนะครับ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ ไปกันเลยครับ เข้าครัวทำตำแตงหมูยอ ส่วนผสมแรกนะครับก็คือแตงต้องเป็นแตงล้านนะครับ ใช้ 1 ลูกนะครับ เพราะว่าลูกใหญ่พอสมควรนะครับ ต่อมาจะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ ก็ใช้ไม่เยอะนะครับ 3-4 ฝักนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นหมูยอนะครับ ซึ่งเป็นหมูยอแผ่นนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการใช้หมูยอที่เป็นแท่งนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ มะเขือเปราะเราใช้ไม่เยอะนะครับ แค่1ลูกนะครับ มะเขือเทศลูกเล็กใช้2ลูกนะครับ พริกแดงจินดา ใช้พอประมาณนะครับ ถ้าหากว่าชอบเผ็ดมากก็ ใส่มากตามสมควรนะครับ กระเทียมเราใช้ประมาณ1หัวนะครับ ตอนนี้เราใช้กระเทียมเป็นกระเทียมจีนนะครับ แต่ถ้ามีกระเทียมไทยก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ มะนาว1ลูก น้ำตาลปี๊บใช้พอประมาณนะครับ น้ำปลา น้ำปลาร้า ขั้นตอนแรกนะครับ เราใส่กระเทียมนะครับ ใส่ให้หมดเลยครับ พร้อมกับพริกนะครับ เราก็ตำครับ ตำให้แหลกเลยนะครับ ตอนนี้พริกกระเทียมของเราก็แหลกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ส่วนผสมอื่นกันต่อนะครับ ตามด้วยนี่เลยนะครับ มะเขือเทศครับ ลูกเล็ก ใส่ประมาณ2ลูกนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เอาละครับน้ำเยอะมาก ตามด้วยนี่เลยนะครับ มะเขือเปราะนะครับ เราใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณ1ลูกก็พอ เพราะว่า ส่วนของแตงเนี่ยเราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ ตามมาด้วยครับ ถั่วฝักยาวครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ เราก็ต้องตัดหัวก่อนนะครับ ตัดหัวตัดท้ายด้วยนะครับ นี่นะครับ ซึ่ง ในส่วนผสมแรกนะครับ เราก็ต้องเป็นส่วนผสมที่ เหมือนกับเป็น ส่วนผสมที่แต่งเติมนะครับ เพื่อให้รสชาติของเรา อร่อยขึ้น ต้องใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ โขลกนะครับ โขลก เพื่อให้พอแหลกนะครับ ไม่ต้องถึงกับแหลกมาก เอาละครับ น่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเติม ส่วนผสมของ เครื่องปรุงกันเลยครับ เริ่มด้วยมะนาวนะครับ เราต้องเอาเม็ดออกก่อนนะครับ มะนาวถ้า มีน้ำเยอะนะครับ เราก็ใส่ประมาณ ครึ่งลูกก็ได้ครับ ไม่งั้นรสชาติจะเปรี้ยวมากเกินไป ครับ ใส่ประมาณครึ่งลูกนะครับ หรือเศษ3ส่วน2ของลูก แล้วก็ใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วยนะครับ เพื่ออรรถรส นะครับ เติม น้ำปลาครับ ใส่ไปให้หมดนะครับ นี่ครับ น้ำตาล น้ำตาลก็ใส่ไปให้หมดนะครับ เพื่อให้น้ำตาลละลายนะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้นะครับ น้ำปลาร้าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ ได้ที่แล้วนะครับ เหลือ นี่นะครับ พระเอกของเราแตงครับ เป็นแตงร้านนะครับ เราจะต้องสับนะครับ นะครับ สับอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เฉือนนะครับ อีกครับ ไม่ยากนะครับ เอาละครับ ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ โอเคครับ อาจจะใส่ไม่หมด แล้วก็ตำให้เข้ากันนะครับ เอาละครับ เอาละครับ เหลืออย่างสุดท้ายนะครับ คือหมูยอ เราต้องลวกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลวกหมูยอแล้วมาใส่ในครกกันต่อนะครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนการหั่นหมูยอแล้วนะครับ หั่นทีละครึ่งก่อนนะครับ ใช้เป็นมีดนะครับ หั่นไปเลยครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ชอบนะครับ ทำไม่ยากครับเมนูนี้ แล้วก็ผสมนะครับ ตำแตงหมูยอครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ เตรียมจัดจานกันเลยครับ จัดใส่จานกันเลยครับ เอาละครับ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับตำแตงของเราถึงขั้นตอนการชิมกันแล้วนะครับ ไปชิมกันเลยครับ เอาละครับ ได้เวลาชิมกันแล้วครับ เรากินกันเลยครับ เริ่มเลยคำแรก จะเป็นยังไงนะ รสชาติจะแซ่บขนาดไหน
แซ่บนัวจริงๆครับ กลมกล่อมครับ ถ้าหากว่า ต้องการที่จะเติม ปูเข้าไปด้วยนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อของ หมูยอนะครับ แล้วก็ แตง ถั่วฝักยาวนะครับ มะเขือ ตรงนี้ มันจะทำให้เรา กินหลากหลายมากขึ้นนะครับ จัดจ้านมากๆครับ และที่สำคัญนะครับ ผักก็มีประโยชน์นะครับ แตงเน้นๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะลองทำ สามารถทำตามวิธีทำของเราได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้าง เผื่อเพื่อนๆนะครับ มีสูตรเด็ดมาบอกเราด้วยนะครับ เคล็ดลับนะครับ เราต้องหั่นหมูนะครับ ให้เป็นแฉกเพื่อ รสชาตินะครับ จะเข้าไปแทรกในเนื้อของหมูยอนะครับ ได้มากขึ้นนะครับ
คลิปจบแล้ว อ๋อ จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็จะกด Subscribe ใช่ไหม กดเลยครับ กดเลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ ไปละ แล้วพบกันใหม่